สวัสดีค่ะทุกคนโอ๊กเองนะคะ วันนี้ก็มานั่งอยู่ในห้องน้ำแบบนี้เลยนะคะ เรามั่นใจว่าห้องน้ำเราล้างสะอาดแล้วนะคะ เราสามารถนั่งพื้นแบบนี้ได้ คือจะมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาแนะนำเรื่องการทำความสะอาดอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เนื่องจากว่านะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ไฟดับในขณะที่โอ๊กกำลังนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยสิ่งที่มันควรจะมีในห้องน้ำนะคะ ไว้เผื่อยามฉุกเฉินยามไฟดับนะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าห้องน้ำของญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นระบบไฟฟ้า ฉะนั้นเมื่อถ้าไฟดับเมื่อไหร่ปุ๊บ ทุกอย่างคือจบค่ะ น้ำก็ไม่ออกมานะคะ ชักโครกก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะต้องเป็นการเช็ดแห้งไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ก้นของเรานะคะ เจ็บปวดรวดร้าวได้นะคะ แต่เผอิญว่านะคะ ห้องน้ำบ้านของอกเนี่ยนะคะ เอาไอ้ตัวเนี้ยไว้ ในตู้เนี้ยตั้งแต่ตอนที่ว่าตอนนั้นเขาแจ้งมาว่าน้ำจะไม่ไหล เพราะว่าจะมีการแบบว่าตรวจเช็คท่อน้ำประปาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีจดหมายมาก่อนว่าวันนี้วันนี้นะคะ น้ำจะไม่ไหลนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เตรียมไว้นะคะ ตัวนี้มันคืออะไรนะคะ อันนี้มันคือที่ฉีดก้นแบบพกพานะคะ จากร้าน 100 เยน มันไม่ได้แบบว่าดีเท่าตัว Washlet 100% หรอกนะคะ แต่ว่ามันช่วยได้ในยามฉุกเฉิน ไม่ได้มีทุก100เยนนะคะ ที่อกไปสืบดูเนี่ยจะเห็นมีแค่ในร้าน100เยนที่ชื่อว่าแคนดูเท่านั้นนะคะ อันนี้วิธีการใช้ของเขาก็คือเสียบไปกับตัว ขวดน้ำดื่มเนี่ยแหละค่ะ คือที่ใช้ขวดเล็กก็เพราะว่ามันสะดวกเนาะ คือจะบอกว่าอันเนี้ยไม่สามารถใช้ที่ไทยได้นะ เพราะว่าเกลียวของขวดน้ำดื่มที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นนะคะ มันไม่เหมือนกันนะ วิธีใช้ก็คือเปิดออกมานะคะ เราก็ดึงแกนตรงนี้ออกมาปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เอียงแล้วเราก็ฉีดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้ นะคะ ฉีดแรงหน่อยก็ออกมาแรงหน่อย ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ควรมีแล้วอย่างหนึ่ง คือประเด็นคือว่าอกอะเอาอันเนี้ยไว้ แต่เป็นขวดเปล่านะ ไม่ได้มีน้ำอยู่ในขวดนะคะ แล้วก็มีที่พอดีในห้องน้ำอะมันมีต้นไม้ ก็เอาไอ้ที่ฉีดต้นไม้เนี่ย ตั้งไว้อยู่ในห้องน้ำทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงคืออยากจะล้างก้นแล้วแต่ว่าน้ำมันไม่ไหลไงแล้วก็ไม่อยากใช้กระดาษเช็ดอย่างเดียวนะคะเจ็บก้นนะคะเราก็เลยเอาน้ำในเนี้ยเทใส่นี้แล้วก็ล้างชั่วคราวนะคะแล้วก็เช็ดปกติ ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่มันควรจะมีไว้ในห้องน้ำของเรานะคะก็จะมี ขวดน้ำอันนี้ไว้เผื่อฉุกเฉินถ้าเกิดว่าน้ำไม่ไหลมันก็ยังช่วยให้เราสามารถที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะลาดโถได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ในกรณีที่ว่าแบบ ทาง เขตทางเมืองเนี่ยเขาจะมาซ่อมท่อน้ำประปาเนี่ยมันมีการแจ้งเราก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะแต่ในกรณีอย่างวันนี้นะคะไฟมันดับเพราะว่าฝนมันตกนะคะเขาก็ไม่มีใครมาแจ้งเรานะอยู่ๆมันก็ดับนะคะมันก็เป็นกรณีฉุกเฉินนั้นก็คิดว่า สองสิ่งนี้นะคะควรจะมีอยู่ในห้องน้ำของเราตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆแค่นี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ